อ่าวันนี้นะคะ เซียนเพิ่นส่งมาให้แล้ว วันนี้วันที่สองนะคะ ได้มาไว้ปล่อยไว้เด้อถ้าช่องเฮาบ่มีกักค่ะ คุณพ่อคุณแม่ นะคะทางช่องเราไม่มีกักนะคะ อ่าติดตามสำนักใดรอคอยสำนักใดก็คอมเมนต์ไว้นะคะ ช่วงนี้เนี่ย อ่ะวันนี้ ตอนนี้ก็มีของเช่นวิซิตนะคะแล้วก็อ่าหวยซองจากพิจิตรนะคะ ล่างนะคะเนาะเลขวิ่งของเพิ่นแม่นๆนะคะ เพิ่นให้มาสามกับสี่รอบที่แล้ว รอบนี้ก็ให้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอ รอเบิง นะคะ รอลุ้นค่ะ คุณพ่อคุณแม่รอลุ้นเพิ่นก็ให้มาแล้วคือกันซองอ่าซองจากพิจิตรนะคะ มั่นใจชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์คือกันนะคะซองนี้เป็นเลขวิ่งนี่แม่นมากๆนะคะเนาะ อันนี้ตัวอย่างเก่าค่ะ ก็คือ เพิ่นจับคู่ให้บ่ถือดอกนะคะ รอบที่แล้ว แต่ว่าแน่นอนหลักหน่วยเพิ่นงวดนี้เป็นงวดที่สิบเด้อนะคะ หลักหน่วยล่างแม่นๆนะคะ เอาแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางเดี๋ยวจะมาแคปหน้าจอ ไว้ขึ้นภาพปกให้ทุกคนก่อนเด้อนะคะ โอเค นะคะอ่ะมาเบิ่งน้ำกันคุณพ่อคุณแม่ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องภูผาชาแนลนะคะฉบาพารวย อ่ะเดี๋ยวฉบาเปียวเมจิกใหม่ก่อนสักครู่ฉบาซื้อมาใหม่คุณพ่อคุณแม่มันเบิดแล้ว มามาค่ะ มาเบิง งวดเมื่อกี้ผู้ใดบ่ถือก็เอาใหม่เด้อค่ะเด้อโอ้ยฉบาบอกกับปูหาเก้าสี่แหม แต่เสียดายเลขปูน่ะหลักร้อยมี นะคะ เขียนไว้มีเก้าเก้าสี่แปดเก้าสี่ศูนย์เก้าสี่ ฉบาน่ะไปมักเก้าเก้าสี่โอ้ยน่าเสียดายนะคะ คุยกับปู นะคะทั้งที่ปูก็บอกอยู่ค่ะว่ามีแปดเก้าสี่ฉบาบ่เอาเกียบมันถือสามตัวคุณพ่อคุณแม่เอ้ยนะคะ ดีแต่ว่าซื้อสองตัวไว้อยู่นะคะเนาะเก้าสี่ ก็โศกหมานอยู่ค่ะ แต่ว่าหมานบ่หลายเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ อ่าหมานหน่อยก็ยังดีกว่าบ่หมานเด้คุณพ่อคุณแม่แม่นบ่นะคะ อ่าผู้บ่หมานเฮาก็เอาใหม่งวดสิมานะคะ ให้มันหมาน บางคนก็ซื้อแต่ล่างใช่ป่ะอ่านคอมเมนต์นะคะ บางคนซื้อแต่ล่างบ่ซื้อบนก็มี นะคะ แต่ว่าแนวทางที่เฮาหามาให้ผู้เพิ่นมีเป็นแยกบนล่างก็มีอยู่เด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ นะคะ หลักหน่วยล่างแม่นๆมาชัวร์ ล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้งวดที่สิบ งวดนี้งวดที่สิบแล้ว เดี๋ยวฉบับเปิดเบิ่งก่อนเด้อเพิ่นจับคู่มาให้นะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่ ใจเย็นๆเป็นกำลังแรงใจฉบับแปดนาทีพุ่นละ อย่าฝ่าวนี้ออกไปไส เป็นจังไดฮ้อนบ่คุณพ่อคุณแม่นะคะพื้นที่ทางคุณพ่อคุณแม่อยู่ นะคะทางฉบับอยู่ฮ้อนฮ้อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันกับแนวทางประหยัดต้นทุนของพ่อกล้วยเลขดับล่างมาแล้วนะคะเนาะ เลขดับล่างมาแล้วเขาก็รอเบิ่งนะคะ อ่ะจับคู่นะคะ หลักหน่วยล่างให้มาคือ สามกับเจ็ดนะคะให้มาสามกับเจ็ดนะคะเนาะ อ่า งวดนี้เป็นงวดที่สิบ อ่าจับคู่นะคะจับคู่เพิ่นให้มามี ห้าสาม หกสาม ห้าเจ็ด หกเจ็ด แล้วก็ตัวระวังนะคะตัวให้ระวังเลย นะคะ ตัวให้ระวังเลยก็คือ เจ็ดสาม เพิ่นให้ระวัง นะคะอาจจะมาด้วยกันรอบนี้ว่าสันเพิ่นว่า นะคะอ่ะ ก็ระวังไว้นะคะซื้อกันไว้ ลงวันที่ เมื่อนี้วันที่สอง มีนา อ่ะหกแปดนะคะลงอันนี้ลงเห็นว่าลงตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามฉบับจะเขียนไว้ อันนี้ระวัง สามกับเจ็ดต้องมาหลักหน่วยล่าง พิจารณาเบิ่งคุณพ่อคุณแม่พิจารณาเบิ่ง มักบอชอบบอบ่มักเข้ากับปล่อยผ่านเด้อ นะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดใช้ดุลพินิจในการรับชม แต่ว่าเพิ่นก็บอกมาอยู่เด้อว่าอ่าตัวที่เด่นของเพิ่นนี่คือหกสามเด้อนะคะ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ เพิ่นว่าเพิ่นไปจัดไว้แล้วเด้อค่ะหกสามนะนะคะ ตัวที่มักนะคือหกสามเด้อรอบนี้นะคะ อ่าเพิ่นไปพิจารณามาแล้วแล้วก็เพิ่นไปซื้อมาแล้วว่าซั่นนะคะเพิ่นไปซื้อมามื้อเช้านี้ว่าซั่นเพิ่นว่านะคะหกสามอ่ะ คุณพ่อคุณแม่หลักหน่วยล่างมาสามกับเจ็ดซื้ออีหยังก็สร้าง อ่าไปหยิบลอตเตอรี่เอาสามไว้หลักหน่วยเอาเจ็ดไว้หลักหน่วยสิหยิบตัวใดก็ให้ติดสามติดเจ็ดเป็นหลักหน่วยเด้อ นะคะอ่ะพิจารณาเบิ่งงวดนี้เป็นงวดที่สิบเนาะคุณพ่อคุณแม่มันสิเข้าต่อบ่สิเดินดีบ่นะคะสิเดินอีกบ่นะคะกับลองพิจารณาเบิ่งเพราะว่า เพิ่นก็เฮ็ดไปตามสูตรตามแนวทางนะคะ เราก็ ถ้าเฮามักเฮาก็ซื้อนะคะบ่มักเฮาก็ปล่อยผ่านนะคะเพราะว่าแนวทางมันมีเข้ามีหลุดอยู่แล้ว นะคะเฮาก็บ่รู้ว่าสิหลุดงวดใดเนาะเพราะว่า อ่าผู้เจ้าของแนวทางเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดไปตามสูตรทางช่องเฮาก็ลงไป อ่าตามแนวทางที่เอามาฝากมาตอน เอฟ ซี เนาะคุณพ่อคุณแม่ เอานะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเจอกันกับแนวทางประหยัดต้นทุนของพ่อกล้วยนะคะเลขดับล่างยี่สิบชุดนะคะดับตัวตรงงวดที่แล้วก็ดับอยู่ดับผ่านเนาะคุณพ่อคุณแม่ ถือว่ายี่สิบชุดยี่สิบหางประหยัดต้นทุนเฮาได้หลายแห้งเนาะ อ่าผู้ใดบ่มักเลขดับก็ให้ปล่อยผ่านให้สำหรับคนที่ชื่นชอบและก็ คลิปต่อไปถัดไปอีกก็จะเป็นของซองพิจิตรเลขวิ่งล่างแม่นๆมาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์รอบที่แล้วเพิ่นมาสามกับสี่มาหาสี่รอบนี้เพิ่นสิให้มาเป็นตัวใดไปเบิ่งนำกันเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะหวยซองจากพิจิตรแล้วก็ของ อ่าพ่อกล้วยตอนนี้มีมีมีมาหายแค่สามสำนักค่ะมื้อนี้ นะคะจะมีของเซียนวิชิตนะคะแล้วก็ของ พ่อกล้วยซองพิจิตรนะคะที่เพิ่นส่งมาให้ฉบาเนาะเดี๋ยวถ้ามีสำนักอื่นส่งมาหรือว่าหวยซองอื่นส่งมาฉบาก็สิอัปเดตลงเรื่อยๆเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ นะคะอ่ะสุดท้ายนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ